เขาไม่เคยเล่นตัวละคร
ได้ดิเฮียได้ดิ
ตายนะ จะทำให้
ได้ดิ
ความประทับใจในตัวละครหาย
น้องกากไง
What
เซฟตี้จะแตกตามได้ไอ้เหี้ย
แม่มึงอยู่ด้านหลัง Help อันนั้นกูเก็บก่อนมั้ย ไอ้เชี่ย
โอ้โห เชี่ย
จะทำบาบาร่าอยู่
I'm dead. นี่ไง นี่ไง นี่ไง
อาร์ติแฟกต์อย่างเฮียเลยไอ้สัส
นี่ไง
ดี
โอ้โหอาร์ติแฟกต์แม่ง
ตายตายกูล้มกูล้มผมไม่อยากตาย
พิมพ์คำสั่งอะไรครับให้ขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนั้นไม่ได้พิมพ์ครับคำสั่งครับอยู่ในเกมครับ Setting Gameplay Display Performance on
แบบนิ่มๆเลยอ่ะนิ่มๆเลยอ่ะ
ไอ้ข้างล่างก็มีไว้ไหน นี่ตรงนั้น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 
มันมาแบบนิ่มๆมันมาแบบนิ่มๆมันยังไม่รู้ตัวเลย
อ๋อเราต้องกด E ค้างเหรอวะมันถึงจะบินอ่ะ
เฮ้ย fuck กูตกไหวไหน กด E ครั้ง อาจจะใช่ไหนกูตกอ่ะ โอ้ shit โอ้ shit อันนั้นมึงช่วยกูหน่อยไหน โอ้สวยไหน ไอ้เชี่ยคือกูล่วงไว้แล้วกูโดนไอ้พวกเนี้ยแม่งดักกินอ่ะว่าไอ้เจ๊นี่มันกรอบจริง
กินช็อตกินช็อตข้างบน
อันนั้นนะสามตัวเอ้ยกูว่าสองตีใจเย็น ชิ้นยังฟินได้อยู่ยังฟินได้อยู่ Ultimate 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 follow me follow me follow me for ultimate ultimate มันชุบไปไหน อันสุดท้ายไหนสวย โอเค กูตอบแทนมึง
ลาด ลาดอย่างเดียว
กูตอบแทนมึงไงไหน
อืม
คนอย่างมึงเนี่ยนะลาดมึงยิงเลือดเต็มร้อยอ่ะกูบอกให้ตะกี้กูแค่หลอกมึงให้มึงมีกำลังใจแล้วมึงก็เลยตั้งใจยิงแค่นั้นเอง เฮ้ยไหนมันเพิ่งไปเอาเองอ่ะมึงดูดิแสงยังขึ้นอยู่เลย อันไหนข้างบน ก่อแตก โอ้โหสวยไหนเลือดเต็มร้อยอันไหนเอาเทน ก่อแตกพาวเลอร์ไหวไหน โอ้สวยไหน
เอ้า
อีกตัวหนึ่งไหนหยอดเลยกูหยอดเลยไหนกูอันนั้นกูหยอดเลยไหนกูหยอดเลยก่อแตกไหนกูก่อแตกกูก่อแตก
กระสุน กูให้มึงยิงก่อนกูให้มึงยิงก่อนแล้วกูก็ลาดไอ้เหี้ยเอ้ยสวย
ไอ้เชี่ ยโหดเกินไอ้ไหน
ไอ้เหี้ยเอ้ยให้มึงยิงก่อนแล้วกูก็ลาดไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย มันกระสุนมึงเจาะก่อไงไหนกู
นี่เป็นของผมแบบ
แค่เปิดเอ้ยไม่ใช่ดิ
จับจับอ่ะ
กระสุนมึงเจาะเลือดไงกูเปิดก่อให้ก่อนอะ
ชาโลกมนุษย์
ไอ้เชี่ยโหดเกินไอ้ไหน11 kill อ่ะไอ้เชี่ยนี่ the best ซีซั่นนี้ปะเนี่ย Come here, come back, come back, friend, come back. I have you, I have you, I can help you, I can help you. Okay.
มันคือเล่นยากแต่วะปรื้ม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 
Oh, shit. Holy fuck.
โอเค โอเค Hey, hey, you can less friend, okay? Nice.
โอ้เพื่อนไอ้สัส จบแล้วไอ้เปรต อ๋อโหกูโง่เองเพื่อนกูขอโทษ <laughs>
Oh shit, I'm dead.
ตกตายกันหมดเลยเฮีย
เฮ้ย the fuck ตบ โอเค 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 กูเอง Come here, come here, come here.
เดี๋ยวมา
โอ้ตบฟอกโอเค โอเค โอเค No friend no The fuck? Huh? Huh? Uh-huh? The fuck?
You are the Apex Champions.
Oh shit. The fuck?